สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางลาวกาชาดนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับแล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับค่ำคืนนี้หุ้นดาวโจนส์ปกตินั้นหยุดนะครับเนาะก็จะมีดาวโจนส์สตาร์ที่ผมลงแทนนะครับผลที่ออกตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งนะครับเนาะนะครับท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางเมื่อคืนนี้ก่อนนะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้ผม ลาวกาชาดนะครับผมให้เก้ากับห้ารูดห้านะครับผลที่ออกห้า เจ็ด สองกับสอง สองนะครับพี่ๆ อืมสองบนสองล่างเลยแต่ว่าในรอบนี้ผมเสียดายผมเน้นห้า เจ็ดแต่เขามาอยู่ข้างหน้า ทำไมไม่เป็นสอง ห้า เจ็ดเนาะเอออย่างน้อยเราก็มาในตัวเน้นตัวเจาะสายรูดนะครับ ในรอบนี้หลุดไปนะครับขอโทษด้วยนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้สามกับเก้าผลที่ออกสองศูนย์สี่กับสามห้านะครับ ในรอบนี้เก้าไม่มานะครับพี่เนาะนะครับก็ใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สามห้าตรงๆเน้นๆนะครับ หลักสี่เนี่ยผมก็เน้นให้อยู่นะครับเนาะแต่เขาออกศูนย์สี่นะครับผมเน้นเก้าสี่นะครับ ส่วนดาวโจนส์นะครับปกติเนาะเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าปังๆนะครับพี่เพราะว่าผมให้ศูนย์กับห้าผลที่ออกห้าห้าศูนย์หกหนึ่งนะครับเกือบเด้งบนเด้งล่างนะครับดูดิ สามตัวก็มีลุ้นนะครับเนาะสองไอ้สองตัวก็เกือบเด้งบนเด้งล่างทำไมไม่ออกห้าศูนย์หกหนึ่งเนาะจะได้ อืมไม่ใช่ออกห้าศูนย์ห้าหนึ่งเนาะจะได้ปังๆนะครับพี่น้องอุตส่าห์เน้นนะครับออกหกหนึ่งซะงั้นนะครับ ก็ใครเอาห้าไปวิ่งรูดนะครับเหลือศูนย์วิ่งรูดเนาะก็เข้าไปเต็มๆนะครับห้าศูนย์นะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับในรอบนี้นะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับค่ำคืนนี้ก่อนจะไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับพี่ๆสลับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับ พี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามานะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับก็เป็นถือว่าเป็นบ้านที่ ก็เป็นบ้านที่เชื่อถือได้ระดับหนึ่งนะครับพี่น้องต้องเข้าไปสอบถามทักทายดูก่อนนะครับเนาะผมก็พูดเยอะไม่ได้นะครับพี่เนาะก็ท่านใดชื่นชอบยังไงก็เข้าไปติดตามก็แล้วกันนะครับสลับบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม สำหรับนะครับพี่ๆแนวทางของเรานะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับวันที่สองธันวาเนาะสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ รอบแรกผมให้ไปที่หนึ่ง แล้วก็เจ็ดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ด นะครับผม หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับผม สามตัวผมให้ไปที่หนึ่ง เจ็ดห้านะครับ อันนี้ลาวกาชาดนะครับพี่พี่ นะครับนี่เลยนะครับประมาณนี้ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข สาม เลขเก้านะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้านะครับผม เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ สามศูนย์ สามห้า สามสี่นะครับพี่พี่สามตัวนะครับสามเก้าศูนย์นะครับผม ขอโทษด้วยนะครับ นี่เลยนะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP นะครับ ส่วนดาวโจนส์สตาร์นะครับพี่ๆค่ำคืนนี้เนาะดาวโจนส์สตาร์นะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขสอง แล้วก็เลขแปดนะครับ สายรูดนะครับนี่เลยนะครับให้แปดแปดนะครับเนาะ สองศูนย์ สองหก สองเก้า แปดศูนย์ แปดหก แปดเก้านะครับเม็ดเดียว สองแปดหกนะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่สลับแนวทางเนาะลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ ดาวโจนส์สตาร์นะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้พี่ๆค่ำคืนนี้ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ